สวัสดีครับ วันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาการสร้างรายได้เพิ่มนะครับ หรือหารายได้นะครับจากที่เรากำลังทำงานประจำเราอยู่ หรือเราเรียนอยู่นะครับ หรือเรามีอาชีพหลักของเราอยู่นะครับ แต่รายได้ไม่พอใช้นะครับ วันนี้นะครับผมจะขอมาเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการสร้างรายได้เพิ่มนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ซึ่งนะครับณวันนี้นะครับ ในในธุรกิจนะครับ หรือว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ย เศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับ ก็คือระบบเศรษฐกิจของโลกตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะโดนโควิด หรือว่ามีสงครามก็ตามนะครับ ในอีก สี่ห้า ปีต่อไปนี้นะครับ เศรษฐกิจเนี่ยจะยังไม่ฟื้นตัวดีนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจอาจจะแย่ลงกว่านี้ลงเรื่อย ๆ นะครับ คราวนี้ แล้วงานที่เราทำอยู่ล่ะ แล้วบริษัทหรือโรงงานที่เราอยู่เนี่ย มีโอกาสปิดตัวไหม ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่บริษัทที่เราทำอยู่ เขาปิด นะครับ เราจะทำยังไง เราจะมีรายได้จากทางไหน หรือเรามีช่องทางสำรองเอาไว้หรือยังนะครับ ซึ่งรายได้เนี่ยทุกคนก็อยากได้ ถูกไหมครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ยิ่งเยอะคุณภาพชีวิตเราก็ดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะขอมานำเสนอช่องทางนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถสร้างรายได้ เพราะว่า ในระบบธุรกิจเนี่ยครับมันมีเงินก้อนหนึ่งถูกซ่อนอยู่ เขาเรียกว่าเงินจาก พ่อค้าคนกลาง เงินจากพ่อค้าคนกลางเป็นอย่างนี้นะครับ คือปกติเนี่ยโรงงานเนี่ย จะผลิตของให้เรามานะครับ ในราคาอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยในระบบเดิมเนี่ยนะครับจะถูกส่งไปที่ modern trade หรือห้างนะครับ ห้างหรือว่าคนกลางนั่นเอง ผมขอใช้คำว่าคนกลางแล้วกันนะครับ คนกลางเนี่ยเขาจะได้ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ไปเดินซื้อของตามห้าง ตามร้าน modern trade ตามร้านโชห่วยต่างๆนะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับ ณวันนี้ มันมีเรื่องของระบบจัดส่ง ระบบอินเทอร์เน็ต เข้ามานะครับ มันทำให้เราสามารถสั่งของออนไลน์ สั่งของผ่านมือถือได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าวันนี้ นะครับเราไม่ไปซื้อของผ่านคนกลาง อ่านะครับ ไม่ไปซื้อของผ่านคนกลาง ได้นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าหนึ่งเลย สินค้าจะมีราคาถูกลง เพราะเหมือนกับว่าเราไปซื้อสินค้าผ่านโรงงานโดยตรงเลย ไม่ว่าจะจากโรงงานจีนที่ส่งเข้ามา หรือจากโรงงานในไทยนะครับ ดังนั้นสองมันจะมีเงินเหลือตรงนี้ส่วนหนึ่ง เล็กๆนะครับ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ย สั่งซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แฟบสบู่สบู่ยาสีฟันเนี่ยหรือของใช้ในบ้านเนี้ยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสองล้านล้าน สองล้านล้านบาทนะครับ เฉพาะในเมืองไทยนะครับ แสดงว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Big C Carrefour Lotus เนี่ยได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน หนึ่งล้านสองแสนล้านล้านนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากๆ พวกเราลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าวันนี้ เราเอา หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเนี่ย มาแบ่งกัน ครอบครัวละหมื่น ครอบครัวละสองหมื่น จะทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยของคนไทยเนี่ยดีขึ้นได้ถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนฟังแล้วก็คุ้นๆนะครับว่าโมเดลธุรกิจเนี่ยมันคุ้นๆมากเลยก็คือมันคือโมเดลธุรกิจคล้ายๆกิฟฟารีน แอมเวย์ นั่นเองแต่วันนี้บริษัทเหล่านี้นะครับหลายๆคนก็เคยทำมาแล้วนะครับอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ เรายังไปไม่ถึงรายได้นะครับที่ต้องการ <coughs> เรายังไปไม่ถึงรายได้ที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็น คนทำเยอะแล้วคนไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายไม่ชอบธุรกิจขายตรงนะครับคราวนี้เนี่ยณวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนแล้วนะครับ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยต้องไปงื้ออ่าไปง้อตื้อขอขายนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่ครับคนเริ่มมองธุรกิจขายตรงเพราะคนชอบอยากทำธุรกิจอิสระหรืออยากทำนะครับธุรกิจที่สามารถทำเวลาไหนก็ได้นะครับซึ่งธุรกิจเนี้ยนะครับมันก็จะเหมาะกับหนึ่งเลยคือ คนอยากมีรายได้เพิ่ม นะครับสองคนไม่มีทุน สามคนไม่เก่ง <coughs> คนไม่เก่งหรือไม่มีประสบการณ์นะครับเพราะว่าธุรกิจเนี้ยนะครับเราแค่เอาคลิปเนี้ยส่งให้เพื่อนเพื่อขายคอนเซปต์การเปลี่ยนที่ซื้อ นะครับพวกแฟบสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกพวกนี้เองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราอ่ะจะต้องใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแต่เราไปเดินซื้อในห้างโมเดิร์นเทรดนะครับหรือห้างหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับมันเลยทำให้เราอ่ะยังไม่มีรายได้ตรงนี้เข้ามาถ้าเรานะครับรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ย นะครับสร้างรายได้ได้แล้วไม่มีทุนก็ทำได้นะครับแล้วไม่เก่งไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้นะครับแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับเราเนี่ยนะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับ บริษัทนะครับที่ อยากจะ present ตอนนี้ชื่อว่าบริษัท AERA นะครับ AERA เนี่ยเป็นบริษัทเพิ่งเปิดปีนี้เลย เป็นบริษัทเปิดใหม่นะครับชื่อบริษัท AERA นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเปิดใหม่ในประกอบในธุรกิจ อ่าธุรกิจ เครือข่ายนะครับหรือธุรกิจ network หรือธุรกิจขายตรงเนี่ยที่เราทราบกันดีนะครับแบบใหม่เลยซึ่งบริษัท AERA เนี่ยนะครับ เป็นบริษัทที่ นะครับทำดำเนินธุรกิจด้วยสินค้าอุปโภคบริโภค และอาหารเสริมแล้วก็สกินแคร์เป็นหลัก นะพูดง่ายๆก็คือสินค้าทุกอย่างที่เราใช้ในบ้านนั่นแหละครับ คือเราใช้อะไรเนี่ยบริษัท AERA เนี่ยจะทำสินค้าออกมาเนี่ยในราคาที่ ไม่แพงจนเกินไปเหมาะสมนะครับเป็นราคาตลาดที่เป็น mass นะครับที่เราใช้อยู่แล้วใน Modern Trade นะครับ อ่านะครับออกมาเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ การเปิดศูนย์ธุรกิจกับ AERA เนี่ยนะครับเราจะเปิดศูนย์ด้วยนะครับน้ำยามิราเคิลสี่ขวดนะครับซึ่งเป็นหัวเชื้อเข้มข้น นะครับเราจะขึ้นตำแหน่ง บี โอ นะครับ น้ำยาหัวเชื้อสี่ขวดเนี่ยก็คือเป็นสามร้อย point เราสะสมคะแนน สามร้อย point point ตัวนี้จะเอาไปคิดค่าคอมมิชชั่นนะครับในแผนการตลาดของเราซึ่งเดี๋ยวจะพูดในในหน้าถัดไปนะครับเป็น บี โอ ในสามร้อย point นะครับเป็นเงิน นะครับประมาณ หนึ่งพัน บาท นะครับลงทุนครั้งเดียวตลอดชีพนะครับ ลงแล้วลงเลยจะเป็น บี โอ ตลอดชีพเลยนะครับ ซึ่งสะสมให้ครบ สามร้อย point สะสมได้นะครับ หรือจะซื้อครั้งเดียวก็ได้นะครับ จะได้น้ำยาอเนกประสงค์ สี่ ขวด น้ำยาอเนกประสงค์สูตรหัวเชื้อมิราเคิลเนี่ยนะครับ จะใช้ซักผ้าถูพื้นล้างจาน นะครับ ล้างผักล้างรถ นะครับ คือพูดง่ายเลยคือเป็นน้ำยาอเนกประสงค์เป็นสูตรออร์แกนิก เป็นสูตรธรรมชาตินั่นเอง ใช้ทำอะไรก็ได้ครับ อาบน้ำสัตว์นะครับ บางลูกค้าบางคนก็เอาไปอาบน้ำสระผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นนวัตกรรมไบโอเอนไซม์นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งนะครับหนึ่งขวดเนี่ยนะครับจะใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือน หนึ่งถึงสอง เดือน หมายความว่า สี่ ขวดเนี่ยเราก็จะใช้ได้ประมาณครึ่งปีเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะประหยัดในการซื้อผงซักฟอก ซื้อน้ำยาล้างจาน ซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างรถ น้ำยาถูพื้น นะครับ แล้วก็น้ำยาต่างๆนะครับ ไปได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่ปิดโค้ดด้วย หนึ่งพัน บาทวันนี้นะครับ เราจะได้ของแถมนะเป็นยาสีฟัน สูตรธรรมชาตินะครับ สูตรมิ้นท์ นะครับสามหลอด และก็สบู่ล้างหน้าอีกสามก้อน พูดง่ายๆ หนึ่งพัน บาทเนี่ยได้ของไปสิบชิ้นเลย ซึ่งคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใช้นะครับแทบไม่ต้องซื้อของเข้าบ้านเนี่ย อีกประมาณสัก สี่ถึงหก เดือนเลยนะครับ ก็ประหยัดไปละ หนึ่งพัน ก็ตกประมาณเดือนละ สองร้อย บาทเอง ร้อยกว่าบาท สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งนะครับบริษัท AERA เนี่ยเราในอนาคตเนี่ยนะครับ เราก็จะออก อ่าจะออกผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเป็นร้อยๆรายการเลยนะให้พวกเราเนี่ยซื้อกินซื้อใช้อุปโภคของอุปโภคบริโภคในบ้านเนี่ยนะครับ ไปเลยโดยผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็บริษัทจัดส่งให้ถึงบ้านเลย โดยไม่ต้องนะครับออกมาข้างนอกบ้านเลยนะครับ ไม่เสี่ยงกับ ฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็ไม่เสี่ยงกับโควิดด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าสำหรับคนที่เริ่มสนใจว่า แล้วเราจะมีรายได้ยังไง เราเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัดคนกลางนะครับ ค่าส่งค่าปลีกหรือว่าร้านสะดวกซื้อออกเนี่ยครับ เราเอามาจ่ายผลตอบแทนยังไงนะครับ ซึ่งแผนการตลาดนะครับของเราเนี่ยนะครับ เป็นแผนการตลาดที่ ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ คือปิดขึ้นตำแหน่งนะครับ หรือว่าเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับ แค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ปิดขึ้นตำแหน่ง บี โอ สามร้อย คะแนน สามร้อย point นะครับ จะได้มิราเคิลสี่ขวด ยาสีฟันสามหลอด แล้วก็สบู่ล้างหน้าสามหลอดนะครับ นะครับ ใช้ได้ สี่ถึงหก เดือนนะครับ เป็นเงินเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทค่าสินค้านะ แล้วก็มีค่าส่งอีกร้อยหนึ่งก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ แค่นี้เองครั้งเดียวนะครับ เป็นตำแหน่ง บี โอ ครั้งเดียวจบนะครับ ซึ่ง นะครับในแผนการตลาดของเรานะครับ ในตำแหน่งในการเป็นสมาชิกและขึ้นตำแหน่ง บี โอ มีตำแหน่งเดียวนะครับ ก็คือหนึ่งจะมี ค่าแนะนำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่า ถ้าเราเป็น บี โอ แล้ว แล้วรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันดีนะครับ ก็ชวนเพื่อนๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆ เอาคลิปนี้ส่งให้เพื่อนๆนะครับ มาเป็น บี โอ นะครับ สมมติชวน A มาเป็น บี โอ บี โอ เนี่ยคือ สามร้อย คะแนน ถูกไหมครับ สามร้อย point point ตัวเนี้ยจะถูกไปคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราที่เป็นคนแนะนำ A มานะครับ สามร้อย point คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบ บาท นั่นเอง บริษัทจะจ่ายให้ทุก สิบห้า วันนะครับ สมมติว่าเราไปชวน B มา B ก็เป็น บี โอ สามร้อย point เหมือนกัน เราก็ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบ บาทนะครับ รายได้นะครับ เราได้จากการที่เขามีการเปลี่ยนที่ซื้อหรือบริโภคสินค้านะครับ เก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือรายได้ทางแรก คราวนี้มาดูรายได้ทางที่สอง รายได้ทางที่สองคือโบนัสทีมอ่อน ทีมอ่อนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนี้ครับ โบนัสทีมอ่อนนะครับ ถ้าเราจำ A กับ B ได้นะครับ อันนี้เรานะครับ เราชวน A มา B มานะครับ แล้ว A ก็มีการชวนนะครับ เพื่อนๆเขามาด้วยนะครับ A ก็มีการชวนเพื่อนๆเขามาด้วยนะครับ เพื่อนของ A ก็มีการชวนเพื่อนของเพื่อนมาอีกนะครับ มันก็จะกลายเป็นกลุ่มทีมที่อยู่ในสายงานเรา หรืออยู่ใต้สายงานเรานะครับ ซึ่งนะครับของเราเนี่ยจะเป็นทีมนะครับซ้ายกับขวานะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยมีการเปลี่ยนที่ซื้อสินค้ามากบ้างน้อยบ้างนะครับ บริษัทก็จะรวมคะแนนจนลึกสุดสายเลย ไม่มีการตัดด้วยนะครับ ลึกสุดสายเลย สมมุติว่ารวมฝั่งซ้ายแดดได้ หนึ่งหมื่นแต้ม ฝั่งขวาได้ สามหมื่นแต้มนะครับ ฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่าเนี่ยนะครับ ในเดือนนั้นๆเนี่ยจะเรียกว่าทีมอ่อน บริษัทจะคูณเอาคะแนนทีมอ่อนเนี่ยคูณให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเดือนนี้เรามีทีมอ่อน หนึ่งหมื่น แต้มคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บริษัทก็จะจ่ายให้เรา เจ็ดพัน บาท อย่างเงี้ยนะครับ เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าเกิดอนาคตเนี่ยนะครับ ทีมซ้ายกับทีมขวาเนี่ยเราโตนะครับ เป็นมากกว่านี้ครับ เป็น สองหมื่น นะทีมอ่อนโตเป็น สองหมื่น ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สองหมื่น ก็ได้โบนัสทีมอ่อนอีก หมื่นสี่พัน อย่างเงี้ยนะครับ หาง่ายๆแบบนี้นะครับ คราวนี้โบนัสทางที่สามนะครับ โบนัสทางที่สามนะครับเขาเรียกว่าค่าลิขสิทธิ์สาขา โบนัสทางที่สามเขาเรียกว่าค่าลิขสิทธิ์ หรือ matching นั่นเอง นะครับ matching เนี่ยนะครับจะได้สามเจน นะครับสามเจน สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่านะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้เรา แนะนำ A มา A เป็น A เป็นเจนที่หนึ่งของเราหรือเป็นลูกเรา A ไปแนะนำ B A A ไปแนะนำ C มา C เนี่ยเป็นลูกของ A แต่เป็นหลานของเราก็เป็นเจนที่สองของเรา C ไปแนะนำ D มา D ก็เป็นเจนที่สามของเรานะครับ A เนี่ยนะครับในสามเจนเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยเขามีรายได้นะโบนัสทีมอ่อนเท่าไหร่ นะครับจากโบนัสทีมอ่อนนะครับจากทีมอ่อน โบนัสทีมอ่อนเท่าไหร่สมมติ A เนี่ยมีรายได้โบนัสทีมอ่อน เจ็ดพัน นะครับเราได้ matching ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดร้อยบาท B เนี่ยได้โบนัสทีมอ่อนแสนหนึ่ง สมมุตินะครับ เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทนะครับ C ได้โบนัสทีมอ่อน สองแสน เราได้ด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อีก สองหมื่น บาทเนี่ยครับ ซึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า matching นะครับหรือ ลิขสิทธิ์สาขา คราวนี้หลายๆคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า เขาชอบขายล่ะ เขาชอบขายล่ะแล้วเขาแบบไม่อยากสร้างทีมไม่ชอบทำทีมแบบ เอ็ม แอล เอ็ม ครับก็ทำได้ครับสำหรับคนที่ชอบขายนะครับก็ซื้อเข้าส่วนตัวเลย ซื้อเข้าไปส่วนตัวเลยครับ พอซื้อเข้าไปส่วนตัวเนี่ยนะครับเราจะมี เขาเรียกว่า โบนัสยอดขายส่วนตัวนะครับ โบนัสยอดขายส่วนตัวเนี่ยนะครับ มากสูงสุดถึง หนึ่งร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าเรามียอดขายส่วนตัว หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น แต้มเงี้ยนะครับ หนึ่งหมื่น point หนึ่งหมื่น point นะครับ เราก็นะครับอ่ามันจะโบนัสยอดขายส่วนตัวเนี่ยมันจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเรามียอดขายส่วนตัว หนึ่งหมื่น point เนี่ยเราอาจจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆเลย หนึ่งหมื่น point จะได้อยู่ที่โบนัสยอดขายส่วนตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราจะมีโบนัสยอดขายส่วนตัวด้วยนะครับ แบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถเลือกทำได้หลายแบบคือ หนึ่ง สร้างทีมก็ได้ครับสร้างทีม สอง ขายส่วนตัวไปเลยนะครับไม่ต้องชวนใครก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับซึ่งนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาสรุป กับเพื่อนๆเลยก็คือว่า แล้วทำไม นะครับ ทำไมเราต้อง ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็หนึ่งมันเกิดจากหนึ่งเลยคือเราต้องการรายได้ถูกไหมครับ นะครับ หนึ่งคือใครที่อยากลุกขึ้นมาทำครับ เราต้องการรายได้ เพื่อคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวนะครับ ลูกเมีย สามีภรรยา หรือตอบแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับ นะ สอง เราต้องการ นะครับ งานที่ทำนอกเวลางาน คือทำเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาไหนก็ได้ พูดง่ายๆเลยคือเราต้องการ งานที่ทำในเวลาไหนๆก็ได้นะครับ เวลาไหนๆก็ได้นะครับ สาม งานที่ไม่ต้อง เขาเรียกว่าเรียนรู้เยอะ นะครับ คือไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความสามารถก็ทำได้ นะครับ เรียนรู้ใช้ทักษะไม่เยอะนะครับ และสี่คือ สุดท้ายก็คือว่า งานที่ไม่ยาก ซึ่งนะครับ อยากจะบอกว่า AERA เนี้ยไม่ยากเลยแค่มีประสบการณ์ ก็ทำได้นะครับ อยากจะฝากแพลตฟอร์ม AERA นะครับไว้นะครับ กับทุกคนด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้เพิ่มแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ใครสนใจนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาที่คนที่ส่งคลิปอันนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ